Walk, keep on walking straight, straight to the hell we made.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ หมูภูมินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูอ่าเรียกว่ามาแชร์เทคนิคแล้วกันนะครับว่า DTG นะครับทำไมต้องปริ้นสองรอบนะครับทำไมต้องปริ้นสองรอบ แล้วก็เหตุผลอะไร แล้วก็ข้อดีการปริ้นสองรอบ ข้อดีคือดียังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ จริงๆผมก็ได้เคยได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะซอยย่อยออกมาเป็นคลิปหัวเรื่องเลยนะครับ ว่าข้อดีของการปริ้นสองรอบในการทำ DTG นะครับ แล้วก็เหตุผลว่าทำไมถึงปริ้นสองรอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อันนี้ก็อันนี้จะเป็นการปริ้นรอบแรกนะครับกำลังปริ้นเสื้ออยู่นะครับ เหตุผลนะครับ เหตุผลและข้อดีของการปริ้นสองรอบนะครับ ก็คือการปริ้นสองรอบเราจะได้สีที่เข้มขึ้นนะครับ ที่เข้มแล้วก็ดูสดขึ้นนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือการปริ้นสองรอบมันจะช่วยให้ มันจะช่วยให้การที่มันจะช่วยให้ปริ้นปริ้นกลบสีไอใยผ้านะครับ ด้วยความเป็นที่ด้วยความที่เป็นผ้าคัตตอนมันจะมีจะมีปริ้นรอบเวลาเราปริ้นเวลาเราปริ้นรอบแรกครับ เวลาเราปริ้นรอบแรกอ่ากล้องไม่โฟกัสโอเค เวลาเราปริ้นรอบแรกจะมีขนจะมีขนผ้าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆจะมีขนผ้าขึ้นมาแบบนี้นี่จะมีขนผ้าขึ้นมาขาวๆแบบนี้ทำให้ภาพทำให้ลายของเราอาจจะถ้าดูใกล้ๆนะครับ ถ้าดูใกล้ๆก็อาจจะเห็นเป็นขาวๆอยู่นะครับ แต่ถ้าดูไกลๆก็นี่ถ้าดูไกลๆก็ถ้าคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นเป็นขอบขนผ้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเราปริ้นสองรอบนะครับ รอบที่สองสีที่เราปริ้นลงไปนะครับ จะไปทับจะไปทับขนผ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไม่มีขนผ้านะครับ โอเค เรามาดูการปริ้นรอบที่สองกันเลยนะครับ ก็เรามาดูที่ปริ้นรอบสองกันเลยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่านะครับ การปริ้นรอบสองก็คือสีจะเข้มกว่าเดิมมากเลยนะครับ แล้วก็ขนผ้าที่อยู่ข้างบนชิ้นงานนะครับ ที่เป็นสีขาวๆก็ก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอนปริ้นเลยนะครับ นี่ครับความแตกต่างระหว่างการปริ้นสองรอบนะครับ สีก็จะดูสดแล้วก็ดูเข้มขึ้นนะครับ การปริ้นสองรอบอาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ สำหรับผมแล้วก็สามารถทำให้คุณภาพเสื้อที่เราทำนะครับ ดีขึ้นมาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เทคนิคการปริ้นสองรอบ แล้วก็ข้อดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคการปริ้นสองรอบนะครับ แล้วก็ข้อดีของการปริ้นสองรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ